ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม้พาเลทอ้อยค่ะ วันนี้มาติดตั้งโต๊ะเก้าอี้ในสวนนะคะ อันนี้ก็คือทำสี่เหลี่ยมไว้ตรงกลางค่ะสำหรับต้นไม้ขึ้นมานะคะ อันนี้ทำขาใหญ่เลยนะแค่เนี้ยขนาด 120 เมตรคูณเมตร 20ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็กำลังทาสีอยู่นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาจัดค่ะ อันนี้คือสวนหลังบ้านนะคะ อันนี้เจ้าของสวนค่ะ สวนยามเย็นนะคะ เดี๋ยวจะจัดให้ดูนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือ วันนี้วันส่งงานนะคะ 1 เมตรคูณเมตร 20ค่ะ เก้าอี้4ตัวค่ะ ตรงกลางเจาะเป็นช่องค่ะ ใส่ต้นไม้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามไม้พาเลทอ้อยค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่สนับสนุนไม้พาเลทอ้อยมาด้วยตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ